ใครที่มีความกังวลใจเกี่ยวกับโรคร้ายแรงมาฟังทางนี้ค่ะ สำหรับแผนของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตที่ชื่อว่า Multiple CI คุ้มครองกันแบบนี้ค่ะ ครอบคลุมทั้งหมด 35 โรคร้ายแรง แบ่งออกเป็น 4 กลุ่มแบบนี้ค่ะ
กลุ่มที่ 1 กลุ่มโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจค่ะ เช่น โรคกล้ามเนื้อหัวใจ การผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่ การผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันค่ะ กลุ่มที่ 2 กลุ่มโรคมะเร็งค่ะ โรคมะเร็งระยะลุกลาม เนื้องอกในสมองชนิดที่ไม่ใช่มะเร็งค่ะ กลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มการเปลี่ยนอวัยวะสำคัญ และโรคที่มีภาวะรุนแรงขั้นสุดท้ายของตับ ปอด และไตค่ะ เช่น โรคถุงน้ำในไต โรคตับวาย และโรคไตวายเรื้อรังค่ะ และกลุ่มโรคที่ 4 นะคะ กลุ่มโรคร้ายแรงอื่น ๆ ค่ะ เช่น ตาบอด ภาวะโคม่า สมองอักเสบ และโรคสมองเสื่อมชนิดอัลไซเมอร์ค่ะ
ถ้าหากว่าใครมีความกังวลใจเกี่ยวกับโรคร้ายแรง ทักแชทมาหาพี่นุ้ยได้เลยนะ